เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะปรบมือ เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 สโลแกนปหนึ่งหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเลยค่ะเอาเรามาดู กิจกรรมที่สอง
กิจกรรมที่สอง คำชี้แจง
อ่าน
ข้อความแล้วตอบคำถาม
เอาเริ่มเลยสายหยุด
สายหยุดเป็นเด็กดี
ดังๆ
สายหยุดเป็นเด็กดี
สออาสาสายยอสาย
สายสายยอสาย
หอยออูอยู่อยู่นะหยุด
หอยออูอยู่อยู่นะหยุด เป็นนอเป็น
ดอเอเด็กเด็ก
บอเด็กดออีเด็กสายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
เอานักเรียนอ่านจากใบกิจกรรมของนักเรียนเองเลยสายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
นักเรียนอ่านในใบกิจกรรมไม่ต้องดูกระดานเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เอาต่อเลยค่ะแม่ของสายหยุด
แม่ของสายหยุด
มีสวนผลไม้
มีสวนผลไม้
อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่
อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่
กลอยไกลไกลไม่โทใกล้
กลอยไกลไกลไม่โทใกล้
กลอคลองคลองงอคลอง
กลอคลองงอคลอง
ใกล้อยู่ใกล้ลำคลอง
อยู่ใกล้ลำคลอง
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 ในสวน
ในสวน
มี
มี
ลอยเลเลนอเลนเลนไม่โทเลน
ลอยเลนอเลนเลนโทเลน
จออีจีจีเบจี
จออีจีจีเบจีลิ้นจี
อางออูอางงู
อางออูอางงู
อางงู
นออาหุนอาหุนเมอาหุน
อาเก่งมากเลยค่ะงอออกงอ
งอ
ทออูทุ
ทออู
ร
รอเรียนนอเรียนทุเรียน
นอนอนอยนอยนอย
นอนอนอยนอยนอยน้อย
อ
อาหารเมฆน้อย
สอโซโซผสมโสไม่โทส้ม
สอโซโซ สุขสุขสุข
ลอยและ
ลอยและ
ลอย
ลำลอยใจลอยใจ
และลำไย
และลำไย
เอามือชี้ ตาดูที่ใบกิจกรรมห้ามมองออกนอกห้อง ห้ามมองออกนอกห้องตาดูที่ใบกิจกรรมค่ะ สายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดีช่วยแม่เก็บผลไม้
ไปขายตลาด
ไปขายตลาด
สายหยุดและแม่
สายหยุดและแม่
มออีมี
มออีมี
พออาปากงอความ
พออาปากงอความ
เสาสูสุขอสุข
เสาสูสุขอสุข
จอยใจ
จอยใจ
มีความสุขใจ
มีความสุขใจ
เงยหน้าขึ้นเดี๋ยวเราดูบนกระดานอ่านบนกระดานพร้อมกันนะคะ สายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
ขอเสียงดังๆหน่อย
สายหยุดเป็นเด็กดี
แม่ของสายหยุด
แม่ของสายหยุด
มีสวนผลไม้
มีสวนผลไม้
อยู่ใกล้ลำคลอง
อยู่ใกล้ลำคลอง
เอาต่อเลยค่ะในสวน
ในสวน
มี
มี
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
องุ่น
องุ่น
เงาะ
เงาะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นักเรียนคะดูใบกิจกรรมของนักเรียนก็ได้ไม่ต้องดูกระดานก็ได้ ดูตามใบกิจกรรมของนักเรียนแล้วชี้ตามเลยค่ะ อ่าเอาไปเอาไปสายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
อ่านตรงนั้นเดี๋ยวครูจะชี้ตรงนี้ของครูนะสายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี
แม่ของสายหยุด
แม่ของสายหยุด
มีสวนผลไม้
มีสวนผลไม้
อยู่ใกล้ลำคลอง
อยู่ใกล้ลำคลอง
ในสวน
ในสวน
มี
มี
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
องุ่น
องุ่น
เงาะ
เงาะ
ทุเรียน
ทุเรียน น้อยหนาน้อยหนาส้มและลำไย
สายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดีช่วยแม่เก็บผลไม้
เอามือชี้ค่ะ
ไปขายที่ตลาด ขายตลาด สายหยุดและแม่มีความสุขใจ
อ่าโอเคเอาเอามือชี้ใหม่ทีนี้อ่านตามหนังสืออ่านตามใบกิจกรรมของเรานะมีบางคนไม่ชี้นะคะ เธอนั่งดีๆสิคะนั่งดีๆค่ะเอาเริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสามสายหยุดเป็นเด็กดี
สาย หยุดเป็นเด็กดีแม่ของสายหยุดมีสวนผลไม้อยู่ในใกล้ลำคลองในสวนมีลิ้นจี่
องุ่นองุ่น
องุ่นเงาะทุเรียนน้อยหน่าส้มและลำไยสายหยุดเป็นเด็กดีช่วยแม่เก็บผลไม้ไปขายตลาดสายหยุดและแม่มีความสุขใจ
เอานานาได้เต็มปรบมือให้นานาด้วยค่ะ นานาปรบมือให้เกวลินด้วยค่ะ ปรบมือให้ข้าวปั้นด้วยค่ะ ปรบมือให้ชื่ออะไรนะ เนี่ยชื่ออะไร อะไรนะ นี่คนนี้คนนี้ วาสิตาวราเมศเสียงดังทีนี้รอดูจะดูว่าใครจะเสียงดังไหมเอาเริ่มใหม่นะเอามือชี้ด้วยบางคนไม่ชี้นะไม่รู้เรื่องนะว่าตัวถึงตัวไหนแล้วหนึ่ง มือเอามือชี้ค่ะ ไม่เล่นมือนะคะนักเรียนไม่เล่นมือนะคะให้ชี้ไปตามตัวหนังสือ ใครไม่ชี้คนนั้นอ่านไม่ออกนะคะสายหยุดเป็นเด็กดี
สายหยุดเป็นเด็กดี แม่ของสายหยุดมีสวนผลไม้อยู่ใกล้ลำคลอง ในสวนมีลิ้นจี่ องุ่นเงาะทุเรียนน้อยหน่าส้มและลำไย สายหยุดเป็นเด็กดีช่วยแม่เก็บผลไม้ ไปขายตลาดสายหยุดและแม่มีความสุขใจ
เก่งมากสถานที่ฉากหรือสถานสถานที่เกิดขึ้นที่ไหนคะ ที่ไหนคะ สวนผลไม้ตัวละครมีใครบ้าง
สายหยุด
และใคร
แม่
อ่าแม่ของสายหยุดทำอาชีพอะไรคะ
ปลูกผัก
สตางค์นั่งดีๆค่ะสตางค์นั่งดีๆค่ะแม่ของสายหยุดทำอะไรคะ
ปลูกผลไม้
ทำอะไรคะ
ปลูกผลไม้
อ่าปลูก ผลไม้แม่ในสวนผลไม้มีอะไรบ้าง
ลิ้นจี่
เอามือชี้เลยค่ะมีอะไรบ้าง
ลิ้นจี่องุ่นเงาะทุเรียนน้อยหน่าส้มและ ลำไย
มีกี่ชนิดนับสิ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าพอ สายหยุดเป็นคนอย่างไร
ใจดี
สายหยุดมีนิสัยอย่างไร
ใจดี
สายหยุดมีนิสัยอย่างไร
ใจดี
เอาครูขอตอบชัดๆหน่อยว่าจากที่เราอ่านในเรื่องเนี่ยสายหยุดมีรักเป็นคนอย่างไร
คนดี
เป็นคนดีทำไมถึงรู้ว่าสายหยุดเป็นคนดีเพราะอะไรคะ
เพราะสายช่วย
อ่าคนที่นักเรียนที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเขาเรียกว่าเด็กดีเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานไหนใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานยกมือค่ะ เอามือลงค่ะช่วยอะไรบ้างคะ
ช่วยนา
ช่วยทำอะไรคะ
ช่วยงาน
อ่าช่วยงานอะไรบ้างคะตอบมาสิคะมีอะไรบ้างลูกตอบ ตอบผิดไม่เป็นไรตอบมาเลยทำอะไรบ้างล้างจานทำอะไรอีก อ่าหนูช่วยแม่ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ช่วยแม่ล้างจานไหนใครช่วยแม่ล้างจานยกมือเอามือลงค่ะใครช่วยแม่ทำอะไรอีก ทำกับข้าว โอเคค่ะเอาทีนี้เรามาดูเอ๊ะ ทำไมสายหยุดและแม่มีความสุขเพราะอะไร
เพราะว่านานแม่
เอาคิดก่อนตอบทำไมสายหยุดและแม่มีความสุข เพราะอะไรคะ
เพราะทำงานช่วยแม่
เอาคิดดีๆค่ะคิดตอบให้ตรงคำถามลูกทำไมแม่กับสายหยุดจึงดีใจแล้วก็มีความสุขเพราะอะไรในเรื่องเนี้ย เพราะอะไรคะ เพราะอะไรลูกปริมาตา เพราะอะไรเอาไปขายอะไรเพราะอะไรนะคะ อ่าปริมาตากำลังจะบอกว่าพ่อกับแม่กับสายหยุดมีความสุขเพราะว่านำอะไรไปขาย พอนำผลไม้ไปขายแล้วได้อะไรคะ แล้วนำเงินไปทำอะไรคะ นะ อ่าซื้อของซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้าใช้จ่ายในครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเยอะแยะเลยทำให้มีความสุขใจอ่ะดูโจทย์ข้อหนึ่งถามพร้อมกันโจทย์ข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไร
สวนผลไม้ของสายหยุด ที่ไหน
อ่านดังๆหนึ่งสองสาม
สวนผลไม้ของสายหยุดอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนคะ
ลำคลอง
อะไรนะ
ลำคลอง
อ๋อไปอยู่ที่ในลำคลองเลยเหรอ
ลำคลอง
อยู่ที่ไหนคะ
ลำคลอง
อ๋อมันอยู่ที่ริมตลิ่งคลองเลยเหรอ
ใกล้ลำคลอง
อ่าตบมือให้นานาด้วยค่ะตบมือให้นานาด้วยค่ะ ถ้าสวนผลไม้มันไปอยู่ในลำคลองนี้ต้นไม้จะตายไหม
ใช่
ตายเพราะว่าได้รับน้ำมากเกินไป ถ้าสวนผลไม้ไปอยู่ริมตลิ่งมีโอกาสที่จะ โค่นล้มไหม มีโอกาสที่จะล้มพัดไปตามแม่น้ำไหม มีเพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหน
ข้างบน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ลำคลอง
ลำคลองถ้าอยู่ลำคลองแสดงว่าอยู่ในลำคลองเลย อยู่ตรงไหน เอาดูในเรื่องดีๆอยู่ตรงไหน
ใกล้ลำคลอง
อ้าวคำว่าใกล้อยู่ใกล้ใกล้สะกดยังไงคะออยอไอ สะกดคำว่าใกล้ดังๆค่ะ เขียนลงไปค่ะใกล้ลำคลอง อยู่บรรทัดที่หนึ่งใช่ไหมคะ ให้เขียนคำว่าอยู่ด้วยนะอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่สะกดสิลูกอยอูอยู่ เอาเขียนลงไปเลยค่ะ อยู่ในเนื้อเรื่องก็มีนะคะอยู่บรรทัดแรกเขียนเองเลยค่ะ อ่าตั้งแต่ออ่างค่ะอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ตั้งแต่ตรงออ่างนี่เลยค่ะ ไม่ต้องขีดค่ะตั้งแต่อยู่ออ่างลอกลงไปเลยค่ะ อยู่ใกล้ลำคลองเขียนไปค่ะ อยู่ใกล้ลำคลอง เจอไหมคะ
เจอ
เอาเขียนลงไปค่ะ
ไม่
อยู่บรรทัดแรกใช่ไหมคะ
ใช่
อยู่บรรทัดแรกอยู่เอาเขียนเลยค่ะ หนูเอิบเขียนเลยค่ะอยู่บรรทัดแรก
ว่าขาเสร็จแล้วค่ะ
ใครเสร็จแล้วยกมือ อยู่ใกล้ลำคลองมีอยู่ในเนื้อเรื่องนะคะต่อไปข้อสองอ่านโจทย์ค่ะ อ่านโจทย์ข้อสองค่ะ ผลไม้ในสวนของ อ่านให้ครูฟังหน่อยหนึ่งสองสามค่ะ
ผลไม้ในสวนของสายหยุดมีอะไรบ้าง
อ้าวบอกมาสามอย่างก็พออย่าลืมเว้นวรรคด้วยเขียนเลยค่ะ ใครจะเขียนเงาะเขียนองุ่นเขียนทุเรียนเขียนมาได้เลยค่ะ แต่ต้องเขียนตามเนื้อเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเงาะเป็นทุเรียน เป็นอะไรอ่ะน้อยหนาเป็นส้มก็ได้เขียนมาเลยค่ะสวยๆนะลูกนะ นักเรียนขาเขียนได้สวยนะลูก เขียนได้สวยที่สุดเลย เงาะสะกดยังไงคะเงาะ องุ่นสะกดยังไงอะงออูอางูอางูนออางุนอางุนไม่เอกอางุนส้มสะกดยังไงคะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อสามอ่านโจทย์ค่ะหนึ่งสองสามเพราะเพราะเหตุใดเราอ่านโจทย์ข้อสามค่ะ อ่านโจทย์ข้อสามหนึ่งสองสาม
เพราะเหตุใด สาย
สายหยุดจึง
เป็นเด็กดี
เพราะช่วยใคร เขียนเลยค่ะว่าเพราะเธอช่วยแม่ เพราะช่วยแม่ทำงานก็ได้ เพราะช่วยแม่ทำงาน พอรอเพราะ อ่ะเพราะช่วยแม่ทำงาน พอรออเพราะ ถามทำไมตอบ อ่าถามเหตุผลเพราะ เพราะ ช่วยแม่ทำงานเลยก็ได้ไม่ต้องใช้เธอก็ได้อ่าเพราะช่วยแม่ทำงานคนที่ช่วยแม่ทำงานเป็นเด็กดีนะคะ จะวัวช่วยช่วยยอช่วยช่วยแม่เอกช่วย
ช่วยช่วยช่วยยอช่วยช่วยไม่ช่วย
มอเอแม่แม่แม่เอกแม่
แม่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 
ทออำทำ
ทอ
งออางางานองาน
งองานงานงาน
เพราะช่วยแม่ทำงาน
เพราะช่วยแม่
เขียนเลยค่ะไม่ต้องลอกบนกระดานก็ได้ค่ะอยู่ในเนื้อเรื่องก็มีเขียนไปตามเนื้อเรื่องได้เลยค่ะ อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ เก่งมากค่ะ เอาขยับคำว่างานเข้าไปใกล้ๆทำนักเรียนคะคำว่าทำงานเป็นคำเดียวกันเขียนให้ติดกันด้วย เพราะช่วยแม่ทำงาน โอเคค่ะไหนเอามาดูสิ
ครับเสร็จแล้วค่ะ ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคสวย สวยมากเลยค่ะใครเสร็จแล้วคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ ไหนลูกมา เอามาดูผลงานของนักเรียนนะคะ ดีมากค่ะ โอเคค่ะเขียนสองใบลูก โอ้ มาดูผลงานนักเรียน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะนี่ค่ะ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนตอบคำถามได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ บางคนก็ลายมือสวยบางคนก็ต้องปรับปรุงอีกค่ะให้สวยๆค่ะกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงพัฒนาลายมือค่ะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมครูมันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูให้มีความมุ่งมั่นในการสอนนะคะมุ่งมั่นในการสอนสู้ๆค่ะ สร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถพบกันในชุดหน้านะคะสวัสดี